เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
โคมนี่บ่
แม่น
ห้อง47
47,000นะครับ โคมนี่47,000กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและเกษตรกรที่เลี้ยงวัวทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel 2J ฟาร์ม นะครับวันนี้ก็จะพา มาอัปเดตนะครับ วัวงามนะครับคอกของบาวเทล หลังสงกรานต์นะครับนี่นะครับวันนี้ก็จะพามาอัปเดตพามาชมนะครับ หลังจาก ห่างหายไปได้อัปเดตมา เป็นเดือนนะครับ เดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวสิพามาชมนะครับพามาฟังราคางัวในช่วง
เดือนกว่าบ่ได้ต่อกัน
เงียบเหงาซบเซาเนาะช่วงนี้เป็นจังไดเบา
ช่วงนี้ก็เงียบเหงาโศกเศร้าอยู่ครับ
ช่วงนี้เงียบเหงาซบเซาแห้งเอาอีดีนะครับอันงัวลังโตเนาะงัวงามบางโตนี่ซื้อมากราคาอยากสูงแน่ตั้งเทียบบ่ฮอดเอาเข้าตลาด
แม่น
นี่แล้วสิพามาอัปเดตนะครับนี่ครับ ปัจจุบันนะครับ ว่าเป็นจังไดเนี่ยตัวนี้มื้อนี้เฮาเอาตัวใดมาให้ เปิดราคาเอามาให้ฟัง
เอาแม่ลูกมาครับผม
แม่ลูก
ลูกแม่
นี่ครับ ลูกแม่นะครับ ลูกแม่
ลูก K31
นี่นะครับ ลูกสาว KF31 เพศแม่นะครับ นี่ครับ ดูหน้าตานะครับงัวอ้วนๆนะครับ นี่ครับ ลูกสาว KF31 จักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้บ่ครับประมาณ6 เดือนกว่า
ประมาณ6 เดือนกว่านะครับ นี่ครับ ตัวนี้แม่เพิ่นเนาะ
แม่นแม่สมออฟฟอร์ดมา
แม่สมออกฟอร์ด นะครับของโชคนี่เรามีเนาะตัวนี้
แม่น
แม่ผสมออกฟอร์ดได้จักเดือน
หัวนี่บ่ประมาณน่าจะได้3 เดือนนี่แหละเพราะว่าใบมันอยู่ในรัง
สมออกฟอร์ดมา
เดี๋ยวสิเอาใบให้เบิ่งนำ
ได้ 3 เดือนนะครับ ตัวนี้เขาสามารถตรวจท้องได้บ่เทียบพี่ใครอยากตรวจ
แม่นไปตรวจเบิ่งก็ได้
ตรวจดูก็ได้นะครับ
เพราะว่าซื้อมาบ่ได้ตรวจอยู่เขาก็บ่ได้เปลี่ยน
สมมาแล้ว นี่ครับ เข้ายังเก่าอยู่เลยนะครับถ้าเข้าใหม่ๆนี่แดงนะครับ เดี๋ยวพามาชมแม่เพิ่น แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่ประมาณ
แม่เพิ่นนี่สูง135
135บวกลบนะครับ แม่เพิ่นประมาณนะครับ เดี๋ยวเขาสิเอาราคาก่อนราคาแม่ลูกคู่นี้ครับเปิดไว้เท่าไหร่
ห้อง65ครับ
เปิดไว้65,000นะครับ
แต่แม่ก็แยกให้ได้คือกันลูกก็แยก
แยกแม่แยกลูกได้นะครับใครอยากได้แม่ใครอยากได้ลูกนี่ครับ เปิดราคา65,000นะครับ
ประกันตำหนิสำคัญให้คือเก่า
แม่ลูก ประกันตำหนิเหมือนเดิมนะครับ
งัวเขาขังแต่อยู่ในคอกเล็บมันอยากยาวนิดหน่อยมีแต่เล็บหญ้ามันแต่งได้อยู่
นี่ครับ ตัวนี้เล็บกับแต่งเอาจักหน่อยก็ได้เนาะเล็บนี่เล็บสามารถแต่งได้นะครับ
เออแต่ซื้อมา ผมบ่แต่งครับ ไปแบบราคาสดๆเลย
นี่ครับ ตามสภาพเลยนะครับ65,000ต่อรองได้อีกนะครับนี่ครับ
ผมถอนประกันให้
ครบถอนรับประกัน กินเก่ง
กินเก่ง
หูหูเชียงเชียงนะครับนี่ครับ สภาพ งัวหน้าแรงก็สิบ่ค่อยปานใดเนาะ
ซุ่มข้างคอกก็บ่อึด
แนว นี่ครับ 65,000 บาทนะครับเดี๋ยวเอาเบอร์โทรไปก่อน
ครับผม
เบอร์โทร
063
063
151
151
0726
0726นะครับเป็นเบอร์โทรบาวเทลเองนะครับ บ่ได้มาอัปเดตดนเดี๋ยวเบิ่งนมกันเบิ่งนมให้นี่ครับ นมนี่ก็ซีเต้านะครับติงตึงบ่มีนะครับ
นมซี แม่นประกันให้
ลูกเพิ่นไปใส่ละ
อันนี้ลูกเพิ่นนั่นแนวอยู่
เดี๋ยวเอาลูกเพิ่นนะครับเดี๋ยวพาชมลูกเพิ่น นี่ครับเดี๋ยวพาเบิ่งแข้งขาคออ่ะนี่ครับ
อะไรไม่รู้
แข้งขาคอ นี่ครับ แข้งขาคอ หางเหิงนะครับเบิ่งเลยนะครับ นี่ครับ แม่เพิ่นนะครับ เปิดราคา 65,000 บาททั้งแม่ทั้งลูกขายแยกก็ได้นะครับก็ตก ถ้าจะแบ่งเครื่องก็ตกตัวละ 32,500นะครับ
ข้างนอก
เริ่มถามไอ้แม่เพิ่นนี่ลูกตัวแรกหรือตัวสองแม่เพิ่นนี่
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกตัวสองในท้องบ่
แม่น
ตัวสองในท้อง
เอาไปตรวจท้องเบิ่ง
ยางน้ำทายไปเลย นี่ครับลูกเพิ่นนี่ก็ตำหนิบ่มีหรอกนะลูกเพิ่นนี่
บ่มีบ่มีถ้ามีตอนนี้มาคืนเลย
มีตำหนิเอามาคืนเลยนะครับรับประกันเลย
รับประกัน
ครับหลักฐานเราเรียบร้อยอยู่ในคลิป
ท่านเห็นหางดอกหางนางก็มาคืน
นี่ครับ หางดอกหางดัง
ถ้ามีก็มีแต่ห้อยขูดนี่ขูดน้ำมึงจับก็บ่เป็นหยังดอก
ตามสภาพแล้วงัวหน่อยมันดื้อนี่ครับนมกับซีเต้านะครับ
ขูดน้ำมึงจับน่ะซ้ำนั่นน่ะ
นี่ครับห้อยอยู่ข้อ นี่ครับผมเห็นบ่เนาะ นี่ครับตามสภาพเลยนะครับ 65,000 บาทนะครับเดี๋ยวกับเบิร์ดเราบอกว่าเขาเอามาเปิด
งัวมาเปิดเบิดแล้วเหลือแต่พวกข้างคอก
กับเบิร์ดแล้ว งัวข้างคอกเดี๋ยวพามาเลาะชมงัวข้างคอก ให้บ่าวเที่ยวพาไปเบิ่งนะครับงัวแต่เก่านี่งัวเพิ่นนี่ราคานี่ ช่วง3 ปีที่แล้วเนาะ
2 ปี2
2 ปีที่แล้วอะ2 ปีที่แล้วราคางัวตะกี้มาแรงนะครับตะกี้งัวบางโตก็อาจราคาเสียซื้อมาค่อนข้างสูงนะครับก็บ่ค่อยได้เอาเข้าตลาดนะครับ นี่นะครับก็เป็นงัวแม่บอกแม่คอกแม่รักเนาะ
แม่น
ตัวนี้เดี๋ยวตัวใดก็งัว ตัว
แต่ตัวเฮาเฮ็ดพัฒนามาลูก CY096
นี่ครับตอนตะกี้มีค่าตัวเท่าตะกี้
ค่าตัวตะกี้200,000กว่า
ค่าตัว200,000 กว่านะครับนี่เบิ่งนะครับ บาทปัจจุบันนี้
โอ้ยอย่ามาถึงอยู่
แย่แห้งนะครับนี่ครับ
แม่นคันว่าหลังเลือกตั้งแล้วเด้อล่ะ
หลังเลือกตั้งครับตามสภาพนะครับคนเลี้ยงงัวคือกันเฮากับเข้าใจนะครับ
แม่น ตัวสายพันธุ์เฮา สายพันธุ์พัฒนาแต่คลิปแรกนี่
นี่ครับสายพัฒนาเพิ่น
ก็ได้ลูกมาตัวนี้
นี่ครับ
ลูกสาววีโก้2 ล้าน
ตัวนี้เป็นลูกสาววีโก้2 ล้านตาหักนะครับตัวนี้
แม่ CY096 อย่าม่อมแม่มแน่กินอย่างกันนี่
นี่ครับเรื่
กินมุมมาก
องอยากเรื่องกินนี่บ่อึดครับสาดใส่ห้างเลยนี่ครับล้างแตกนี่ลูกเพิ่นจักเดือนตัวนี้
แม่น ตัวนี้บ่ลูกเพิ่นประมาณ โอ้ย 3-4 เดือน
3-4 เดือนเนาะ นี่ครับลูกสาววีโก้2 ล้าน
แม่น
นี่ครับ ตัวนี้ก็คืองัว ราคาค่อนข้างสูงเขาก็เลยบ่เอาไปตลาด
แม่น
เลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงไว้ก็จำใจเลี้ยงนั่นแหละครับครับ บ่ขายบ่ขาดทุน
แม่น
เขาก็ต้องยัง
โอ้ยลง5 เดือนกว่าแล้วก็
โอ้ย5 เดือน คิดไปคิดมาหลงอายุลูกงัว5
หลง
เดือนกว่านี่ครับ
เขาสิว่ากันแล้ว
วีโก้2 ล้านนะครับราคานี่เคย ชนแสน
เคย แม่นเคยชนแสน
ต่ำแสนนะครับปัจจุบันนี่นะครับก็
เช็คถึงบ่ถึงบู๊อย่างนี้
ถือว่าเป็นบทเรียนผมกับพานมาคือกันนะครับงัวราคาสูงสูง มัก <laughs> หักเอาไว้
พวกนี้ก็เหลือแต่พวก ของข้าง
ตัวนี้เดี๋ยวพาไปชม
ข้าง ข้างจะปีใหม่
ขายกะทิใหม่นะครับ ตัวนี้ค่าตัวตัวนี้เดี๋ยวแต่กี่มันละราคาเท่าไหร่แต่กี่งัว
ไอ้กี่วะ
เนี่ย
ไอ้กี่ซื้อมา เมื่อปีใหม่เนี่ยไอ้หัวลุ้นนี่ ซื้อ68
ได้ตัวนี้68,000ละร้อยนี่นะครับตะกี้หัวโลน ตัวแม่นะครับบามันซื้อมา68,000ตะกี้
แม่
แต่ว่า
ปีหลังไอ้แต่ก่อนปีใหม่เด้อเนี่ย
ก่อนปีใหม่นะครับแต่ว่าช่วงนี้คือเอาเขาตลาดเมื่อไรเลยนะครับ
แม่นมันราคามันลงหลาย
นะครับเอาเขาตลาดขนาดเอาเขาตลาดมีตัวราคาอันนั้นแม่ก็บ่อยากซื้อมาไว้เพราะว่า <laughs> คือมันคือบ่มีผู้ซื้อปานใดเนาะคนซื้อบ่ค่อยเยอะนะครับ
แม่ เคยรถเดือนหนึงนี่รถหกล้อแล่นอยู่ประจำอยู่นี่จอดได้เดือนแล่นเดือนละ4เทื่อ5เทื่อ
นี่ครับแต่เก่านี่แล่นเป็นอาทิตย์หนึ่งนี่ได้แล่นอยู่ 3-4 เที่ยพุ่นเนาะ6 หลอกอุ้ยแล่น
อาทิตย์หนึ่งแล่นอยู่ 3-4เทื่อ
จัน ทร์ฮอดศุกร์
แม่น
เรื่องอาหารนี่เอาหยังให้เพิ่นกินแหน่
อาหารนี่ว่าลดต้นทุนเอา ห้ำ
เอาห้ำ
กับต้มข้าว
นะครับตะกี้
กับเฟืองหญ้าเรานี่ก็เลี้ยงบ้านเรา
ช่วงตะกี้งัวมันหาเงินได้มันก็ซื้อหยังให้กินก็ได้เนาะแต่คุมื้อนี่ต้องประหยัดนะครับ
แม่น ซุมื้อต้องประหยัดแหน่
นะครับ
เพราะว่างัวมันก็บ่อยู่ตามราคาสภาพเดิมมันก็มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดา
นี่ มาอยู่ นะครับครับพามาชมของใหญ่เพิ่นนะครับตัวนี้น้อยๆนี่ลูกตัวใดน้อยๆนี่
ตัวน้อยๆนี่บ่ครับขายแมวของเช้านี่
ขายแม่บางเศร้า
แม่น
ตัวนี้ขายบ่ตัวนี้
ตัวนี้ก็ขายคือกัน
ตัวนี้น้อย นี่ครับ
ขายซื้อ
แค่นี้
แหน่
<laughs> ลูกตัวใดตัวนี้
ลูกตัวนี้ของลูกปีศาจแดง
ลูกปีศาจแดงนะครับ <laughs> แน่ไปเลย
แหน่
นะครับตัวนี้น้อยแล้วด้วยผุนเปิดเท่าใด
ตัวนี้บ่ ตัวนี้เปิดที่38
38,000นะครับคุณ ไปแล้วครับ
ลูกปีศาจแดง
เปิด ปีศาจแดงนะครับตัวนี้เป็นงัวลูกคอกบ่ตัว
ซุ่มนี่เป็นงัวแม่บอกเลยครับ
เป็นแม่บอกของเพิ่นนะครับ
แม่นตัวแม่ของซีวายนั่นล่ะ
ตัวแม่ของลูกตัวของ
ซีวาย 096แล้วก็มาออกเป็นวีโก้2ล้าน
ลูกซีไว้ นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ซะตัวนี้
แม่น
รุ่นใหญ่นะครับ
ตัวนี้ก็ท้องนี่ได้ลูกมาหาโตนี่
ตัวนี้ลูกหาตัวมาตัวนี้
ตัวนี้อยู่คำพูดเลยแต่ไหนนี่สูงร้อยประมาณ57 58เพราะทายอยู่ใกล้ๆก็ได้
ตัวนี้มันจักเดือนตัวนี้
ตัวนี้บอกม่านบักซีวาย096
โอ้ซีไว้ 096
เดี๋ยวเซโซ่โตให้เบิ่ง
คู่มือนี่ถือว่า
รุ่นใหญ่นี่
หายากแล้วครับน้ำเสือแทบจะบ่มีในตลาดเลย
แม่น ซีวายเนี่ยหายากกว่าหมู่
นี่ครับ
หายากแล้วเดี๋ยวนี้
ในตลาดนี่ราคาแต่ละหลอ
ราคาก็พุ่งแน่
ดนี่ ถือ บ่ต่ำกว่าหลอดละ 5,000 นะครับถ้าไปถามเขาเบิ่งนะครับ CY096 แพงเอา
แยกเพศมาแพงอยู่เด้
ในปัจจุบันนี้นะครับราคาณปัจจุบันแล้วแต่พื้นที่นะครับแต่ว่าแถวผมนี่อยากแพงแน่อยู่ เสื้อของ CY096 นะครับ
ตัวนี้อยู่น้ำพูนอยู่น้ำแต่ใดเนี่ยเป็นรุ่นแม่
นี่ครับ สูงแห้ง 150นี่เป็นลูก
อือ
เป็นงัวพันธุ์ผสมเนาะ
แม่นกระทบ
จะเป็นบามันบ
ออกลูกบามันนิดหน่อย
วกหูนะครับแต่ว่าถ้าไปพาบามันก็จะออกไปทั้งบามัน
เดี๋ยวออกให้เพิ่น
นี่ครับ
บ่ได้เอาเพิ่นออกมาโซ่โตยักเที่ย
ของ CY096 ตัวนี้มีคนวนเวียนมาให้บ่ตัวนี้
ตัวนี้บ่
นี่ฮั่น
ตัวไก่ส่วงว่าแลนๆเขาให้อยู่ตอนนั้นมันเป็นแม่ลูก
โอ้
เขาให้แต่กี้ให้300,000กว่า
ให้
แม่ลูกลูกแม่
ตอนช่วงเป็นราคา ที่มีลูกแพลนนำ
แม่น
ครับตะกี้ให้กันอยู่ 300,000 นะครับ นี่นะครับก็ราคางัวเว้าสู่กันฟังนะครับ
นี่มันบ่ได้เอาออกของหลายมันเล็บก็บ่ได้แต่งนี่
โอ้นี่ครับ
เล็บก็ยาว
เรียบเพิ่นก็ได้
สูงประมาณได้100
ของ CY096 เดี๋ยวได้จักเดือนตัวนี้
ตัวนี้บ่ ท้องได้5 เดือนกว่า
ได้ 5 เดือนนะครับเดี๋ยวสิเที่ยวออกลูกออกเต้าเดี๋ยวสิพามาอัปเดตนะครับ
แม่นตัวนี้เป็นแม่บล็อกเลยเนี่ย
ว่าผลงาน CY096 ตอนนี้สิงามบ่นะครับสิเป็นจังไดแต่ว่าถ้าแต่เก่านะครับผมเลี้ยงงัวเลี้ยงวัวมานี่ผมก็มักนะครับ CY นี่สวยแห่ง CY096 นี่
เพราะว่าอยู่ของนี่ก็มักบักซีวายนั่นล่ะตัวผ้าดังกว่าหมู่กับบัก อิหยังก็ อ้ายบักซีวายนะ
ICY
บักที่มันตายหน้า SK 520
SK 520ได้
มดไอ้ซื้อนี่ยังก็ซื้อเหรียญมันเออมดแดง
มดแด งนะครับ SK 520ตะกี้ก็ ดังคือกัน
ดัง
น้ำเชื่อนี่ก็ แทบจะบ่มีแล้วนอกจากหมอผสมเทียมจะเก็บไว้นะครับ
แม่น
จะเก็บไว้นี่ครับ
แต่ผมหาสมยังบ่ได้อยู่
ก็เดี๋ยวก็
ก็มักงัวเพิ่น
มีมาเรื่อยๆครับงัวพอพันธุ์ มีคู่ปีคู่ปีนะครับกระถาเบิ้งพันธุกรรมเอาตัวใดงามมักตัวใดก็จังหาสมใส่เอาตัวที่เฮามักลางเที่ย มันก็ตายไปแน่ก็มี
แม่นตายไปนำรูปไปนำมันเป็นเรื่องธรรมดา
น้ำเสื้อรีดบ่ได้ก็มีครับแนวเลี้ยงงัว คือตอนอาทิตย์ก่อนๆนะครับผมก็ไปตลาดคือกัน ไปตลาดแถวขอนแก่นนะครับผมก็ไปพ้อไอ้ โลเบิร์ด YZ นะครับ YZ เพิ่นก็เอาไปโละอยู่ตลาดนะครับ อยู่ตลาดนั่นเลยก็คือพอพันธุ์ลังเทียเพิ่นก็ใส่บ่ได้นะครับเพิ่นก็เอาไปโละไปหยังออกนะครับผมก็ไปเจออยู่ตลาดพอดีนะครับก็ถาเบิ่งพอพันธุ์รุ่นใหม่ขึ้นมานำนะครับก็เบิ่งเอาพันธุกรรม ลองสมพัฒนาเบิ่งนะครับเข้าเหมือนมันก็คนเลี้ยงงัว ย่ามขึ้นก็มีกำไรย่าม ราคางัวบ่เป็นราคากะนี่ครับอยู่ตามสภาพนี้เลยนะครับยายู่ก็
อยู่ตามสภาพหน้าตาในห้อยนั่นล่ะ
นี่ครับชีวิตนายห้อยนะครับบ่แม่นว่าสิดีสินี่แน่กับ เฮางัวคนก็ต้องกินงัวก็ต้องกิน ว่าง่ายๆ
ตะกี้งัวเลี้ยงคนเดี๋ยวนี้คนเลี้ยงงัว
แม่นครับเฮาก็หาน้ำเพิงผ้าอาศัยกันนะครับยาม ได้ก็ได้น้ำกันยามบ่อันยามซบเซาก็อยู่ไปจังซี่แหละครับ ในหอยงัวหม้อ
แม่น
เอาตัวนี้แม่ลูกน้อยมันใส่ลูกน้อยตัวนี้
ลูกน้อยกับลูกหัวโล้นนั่นเด้ครับ
โอ้ลูกพุ่น
ลูกแม่ก็เปิดคือกันเนี่ย
เปิดคือกันว่าตัวนี้
แม่น
ลำบแม่เพิ่น
แม่เพิ่นนั่นล่ะจ้อยๆเนี่ยงัวขาแสนจะไปเลี้ยงจังได
งัวตะกี้ราคาเคยเป็นราคาแสน
แม่น
เอาเดี๋ยวไปพาไปเบิ่งเนี่ยตัวนี้สาวทศพล
โอ้ทายกลางฝนอยู่
เดี๋ยวถ่ายตามสภาพเลย นี่ครับงัว แต่เก่านี่เคยเป็นราคาแสนหมดแต่เก่า
แม่นไปกี่เป็นราคาแสน
แต่เก่าเป็น
เดี๋ยวนี้จะเอาไปเลี้ยงแนวใดผู้เลี้ยงก็ได้
นี่ครับงัวเบิ่งด้วยนะครับ งัวลางเทียก็เลี้ยงบ่ดีก็นี่นะครับ
แต่ให้ลูกโพดให้ลูกจบงามโพด
ตัวนี้ลูกเพิ่นนะครับ ตัวนี้ ลูกเพิ่นลูกสาวทศพล
แม่น
เปิดเท่าใดตัวนี้
ท่วมเลยบ่
แม่น
ห้อง47
47,000นะครับ โคมนี่47,000นี่ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นโคมถ่ายคลิปเนี่ย
แม่น
แนวเขาปล่อยกัน
ขุดเขาขุดเขาขุดเขาอยู่นำแล้ว
เขากำลังเศร้า
แม่นอันนี้ก็ปล่อยให้มันกินโลดที่โตนมัน
ครับแม่เพิ่นก็อยากนี่ครับ
เป็นเชื่อง
งัวเอามาฝืนมาอันกับฝืนแล้ว
งัวคาแสนจะไปเลี้ยงจั่งใดให้จอยปานนี้
นี่ครับงัวแต่ราคาเคยเป็นแสนนะครับ มาอยู่จนจอย
เว้าส่วงงัวแล่นๆดอกว่าที่ซุมื้อนี้มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกสิมันไปปานนั้น
แม่นคู่มือก็เหลือ ตามสภาพซะ
ก็ตามสภาพซะ
ดูตามสภาพก็ซื้อขายตามสภาพนะครับ
แม่น
นี่ครับผม
มักเท่าใดก็ให้เอาโลดราคาให้เท่าใดก็บ่ว่ากันอยากให้หมื่นสองหมื่นก็บ่ว่าแนวมันของซื้อของขายว่ากันบ่ได้ดอกพ่อค้านี่
แม่นครับ มันอยู่ที่ความพอใจผู้ซื้อกับผู้ขายซะ
แม่น
ราคาบ่ได้ว่าอันนั้นดอกเพราะแต่ว่า
บ่ได้ว่าดอก คันว่าสิพ่อใหญ่งัวเจ้าคือแพงโพดโอ้ยข้อยคันข้อยสิขายรูปให้เจ้าข้อยก็ขาดทุนคันเอาคันบ่ให้ข้อยข้อยก็บ่ว่าดอก
แม่นราคากันนี่แหละ
ให้เท่าใดก็บ่ว่าดอกใครกว่าสิมายืนแนมหน้ากันซื่อๆเด้
แม่นอยากได้แนมหน้าบ่ถามบ่ให้มันก็บ่ได้ของกันเนาะ
เขาว่าใจบ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างงามลางเทื่อไปให้ราคางัวผู้อื่นต่ำนี่โว้ยเขาหน้าบูดใส่ผู้อยู่พี่ข่อยบ่ถือสาดอก
ลางเที่ย ลางเที่ย แม่นว่าแต่มีผู้มาให้เนาะเพราะอัน
คันขายให้ได้อยู่ แต่นั่นบ่ได้งัวเด้อล่ะ
เพราะ
คันขายได้ก็ขายคันขายบ่ได้ผมก็เอาไว้ก่อน
แม่น
ที่มันสมเงินเท่าใดก็ว่าเอาโลดบ่ได้ว่ากันพอเม็ดดอก
การ นะครับแม่นการซื้อการขาย
การซื้อการขายแนวใจคนเนาะ
แม่น ก็ใครก็อยู่ซื่อๆอยากซื้องัวบ่กล้าให้ยืนเบิ่งแล้วโอ้ยเขาสิขายให้เฮามันบ่ได้ซื้อได้ขายกันจักเที่ยเด้
ใครก็ แม่นอยู่ที่ตอน
ตัวนี้คันให้ก็พอได้ว่าผู้นี้ให้ผู้นี้พอขายบ่ขาย
พอได้พิจารณาเบิ่งเด้
พิจารณาพอขายลางเที่ยก็ได้ของเรานะครับ
แม่นอยู่
นะครับ เดี๋ยวก็
ดีบ่ดีเว้าเข้าคอกันลดให้กันอีกเด้
<laughs> ให้กันไปเลี้ยงซื่อๆเลย
ให้กันเป็นเรื่องซื่อๆฮักกันคือเก่า
<laughs> ฮักกัน นะครับเดี๋ยว
บ่ได้กันก็ฮักกันคือเก่า
นี่ครับเดี๋ยวพาชมเดี๋ยวเอาเบอร์โทรไปอีกรอบในทวนไว้นะ
ครับผม
เบอร์โทร
ไอ้ประกันให้เบิดนะครับ
เรื่องตำนี้นี่ประกัน
ประกัน 15มื้อ ตามหลักสากล
15วัน
ทุกอย่างคัน100 โลส่งฟรีในเขตอุบล
ครับนี่นะครับก็ เงื่อนไขนะครับซื้องัวแต่ตัวนี้ก็ซื้องัวทายอยู่ในคอกเลยนะครับรับประกันตำนี้ เช็คเบิ่งเลยนะครับ15มื้อ ไปเช็คเบิ่งเลยมีหยังเป็นไหนจังได
แม่น
เอาแบบสบายใจเลยนะครับ
เป็นไปได้ก็อยากให้ผู้ซื้อมาเบิ่งนำหั้นล่ะ
มาเบิ่งอยู่หน้าคอกเลย
แม่นเพราะว่ามันตั๋วกันบ่ได้ดอก
มาเช็ค
โลกยุคนี้ยุคโซเชียลนี่
นะครับ เดี๋ยว มันสิค่ำแล้วเดี๋ยวเฮาสิเอาจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะหรือถ้าเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวจังสิพามา
EP หน้าสิพาไปเบิ่งงัวลาด
เดี๋ยว EP หน้า
งัวไทยกระโดนเฮาค่าหมื่นกว่า20,000กว่าอยู่ในเรือน
ค่าหลักหมื่นนะครับเดี๋ยวสิพา
แม่นเพราะว่ากำลังซื้อเข้ามาค่าขากินนี่ล่ะ
ไปอัปเดต
แม่นสำหรับไทบ้านเฮา
EP หน้า เนาะ
ผู้ใดงบน้อยอยากหัดเลี้ยงงัวก็เอาแบบออเดอร์ไปเบิ่งก่อนค่าต่ำๆก่อนอยู่เรือนมีอีกอยู่
แม่น ก็ซ้ำราคามันอัน จับต้องได้สร้างงัวก็เอาตามจริงก็คือไปเลาะตลาดก็คือเจ้าของเคยซื้อแพงจังซี่คู่มือก็เป็นตาซื้อเด้
แม่นตะกี้ก็
เป็นตาซื้อบาดแต่ว่าเฮาสิเอามาซื้อเอามาเลี้ยงมาขายก็ มันแนวตลาดมันบ่คึกคักเนาะมันซบเซาก็ เลี้ยงคือเก่า
ตะกี้ ช่วงปีกายปีก่อน2 ปีแล้วน่ะก็ซื้อแต่ค่า5-6 หมื่น 500,000 พู้นล่ะ
แม่นอยู่เอามามันก็ขายกันได้แต่กี้นี่งัวมันแล่น
ก็ส่ำพี่มาอัดนี่อัดคลิปให้ผมลงสู่ประจำหั้นล่ะ
ก็นี่ครับก็ติดตามมาตลอดนะครับสำหรับคอกนี่นะครับคอกบ่าวเทวนะครับ คือว่าเป็นจังไดได้มาแนวใดก็พามาเบิ่งพามาชมตลอด เดี๋ยว มื้อนี้เดี๋ยวเอาขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่า
ครับครับ EP หน้าเจอค่างัวน้อยครับผม
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพามาอัปเดตอีกรอบบ่ยากครับคอกบ่าวเทวบ่ไปไสนะครับก็อยู่บ้านผมนี่แหละผมก็
ครับผมมันไม่เจริญ
มื้อใดว่างๆก็แวะเวียนนะครับ มาพามาอัปเดตมาถ่ายให้คนดูเบิ่งนะครับสำหรับคนที่ ติดตามคอกบ่าวเทวนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม